เอาละครับ ก็กลับมาต่อกันใน อี พี ที่ สามสิบสอง กันแล้วนะครับ กับ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ ก็ในขณะที่แฟรงกี้และเทเวอร์นะครับ ไปทำภารกิจในการขโมยรถ ผมที่เล่นเป็นไมเคิลตอนนี้ก็มาทำภารกิจที่เราไม่ได้ทำนะครับ โอเค ก็มาอยู่ที่หน้าสตูดิโอแห่งหนึ่งครับ ของริชาร์ดโซโลมอนนั่นเองนะครับ เป็นผู้กำกับชื่อดังครับ ก็เข้าไปรับภารกิจเลยนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจแบบลุยเดี่ยวครับ เพราะว่าเราว่างนะครับ ไม่มีงาน มา
Yeah, I got an appointment with Mister Richards.
เอาพอดีว่าผมมีนัดกับคุณริชาร์ดนะครับโซโลมอนริชาร์ด
Solomon Richards.
เอ่อ ช่วยเปิดประตูหน่อยครับ ทำไมไม่เปิดอ่ะ ถ้าไม่เปิดผมขอใช้ระบบอัตโนมือนะครับ โอเค ชนไปเลย ผมก็งงว่าทำไมไม่เปิดเหมือนบั๊กหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ เราเข้ามาจอดที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้องของคาดเดาว่าน่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าเจ้าของนะครับ สตูดิโอแห่งนี้นะครับ น่าจะเป็นผู้กำกับชื่อดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งของผมเนี่ย ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ โอเค เข้ามาครับ เป็น cutscene นะครับ
Hello.
อ๋อ สวัสดี ครับ
Come in, come in.
เข้ามาเลย เข้ามา
Thanks.
เข้า มาขอบคุณครับผม
You must be Michael.
นายคงจะเป็นไมเคิลสินะครับผม
You know, I used to have three secretaries.
รู้ไหมฉันเคยมี เลขาตั้งสาม
Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending.
คนแต่ตอนนี้เนี่ย ยังต้อง ชงกาแฟเองเลย แล้วก็ไม่มีใครให้แท้โลม
<laughs> See, the ships are coming in.
อีก จง ดูนาวากำลังร่องมา แต่กำแพงจะรั้งเราเอาไว้
The walls will hold us. Nelson in Naples.
จากหนังเรื่อง Nelson in Naples
Pluto? I said Mars, you cocksucker!
พลูโตเหรอ ฉันบอกว่าดาวอังคารโว้ย ไอ้ซื่อบื้อ
Solar Orion, two.
เอ่อ Shadow of โอเค มีอยู่ข้างหลังนะครับ Shadow of Orion ทู
Devin Weston said you were a fan.
นะครับเดวินเวสตันบอกว่านายเป็นแฟน
Huge fan.
หนังแฟนตัวยงเลยครับ
Tell me, Michael,
บอกที่ ไมเคิล
Devin Weston,
เดวิน เวสตันเขาน่ะ
did he, does he want you to bump me off?
เขาอยากให้นายไปจัดการฉันหรือเปล่า
No, not at all.
ไม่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  ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
He said you were retiring, but might need some help on a movie.
เขาบอกว่า คุณกำลังถ่ายหนังอยู่ผมเลยอยากช่วย
Only assholes retire, Michael.
คนกระจอกเท่านั้นแหละที่อยากจะวางมือไมเคิล
Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a
เขากับลูกชายฉัน พวกเขาอยากให้ฉันย้ายออกไปที่นี่จะได้เปลี่ยน เป็นคอนโดหรูหรือ สนุกอะไรสักอย่างหนึ่ง
theme park or something. But this place is a dream factory.
แต่ที่นี่ มันโรงละครความฝันนะ
Well, maybe they have different dreams.
ครับ สงสัยพวกนั้นคงจะฝันอีกอย่าง ล่ะ
Some days,
สักวันต้องมา ถึงฉันไม่โทษพวกเขาหรอกนะ
I don't. You know, they always say,
รู้ได้ไหม
never work with children or animals.
อย่าได้ทำงานกับเด็กกับพวก สัตว์
Well, I want to add to that list.
แต่ฉันอาจจะ เพิ่มอีกหน่อยนึงแล้วกัน
Never work with directors or actors.
อย่าได้ทำงานกับผู้กำกับหรือพวกนักแสดง
This picture's gonna kill me.
เฮ้อหนังเรื่องนี้กำลังจะฆ่าฉัน
All right.
โอเคเรื่องมันเป็นยังไงครับ
So what's it about? It's
มันสมบูรณ์แบบ
set
ฉากใน เมือง Liberty City
in Liberty City. Meltdown!
Meltdown
It's all being shot on green screen right out back.
ทั้งเรื่อง ถ่ายทำบน green screen ข้างนอกนั่น
We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic
เรากำลังเผชิญกับวิกฤต การเงิน จาก นั้นเราก็ถูก ขูดเลือด ขูดเนื้อสู่การปะทะกันเอาเป็นเอาตาย ระหว่างไออายุน้อยร้อยล้านสองคน
battle between two yuppies. Lots of training montage.
กับฉากทำท่าฝึกซ้อมเยอะ ที่หนังชอบทำแล้วปัญหาคืออะไรครับเนี่ย
So what's the plot? Milton McElroy.
มิลตันแม็กอิลลอย
I cast him in the second lead because he's cheap.
ฉัน cast เขามาเล่นบทรองแต่ค่าตัวเขาถูกดี
Zero talent,
ความสามารถเป็นศูนย์แต่ก็ไม่แปลกหรอกนะ
incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi.
แต่เขามีตัวแทนใหม่ร็อกโก้เพโลซี่
He's been Hassling us about renegotiating the deal.
เขากำลังทำเรื่อง ลำบากให้เรากับการเจรจาค่าตัวใหม่ตอน
So now
นี้เขาอยู่การถ่ายจนกว่าจะ
he's holding up shooting until he gets paid.
ได้ค่าจ้าง
That sounds problematic.
นั่นดูจะเป็นปัญหานะครับ
It would be if the director wanted to shoot.
ก็คงไม่เท่ากับผู้กำกับที่อยากจะถ่ายหนังต่อแอนทอนโบโดแลนเคยได้ยินชื่อไหม
Anton Baudelaire. Ever heard of him?
ล่ะ
That doesn't surprise me.
ถ้าไม่เคยก็ไม่แปลก แล้วนะ ตอนนี้เขาดันมีอาการทาง
Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself who knows where.
จิต อาละวาดไป ทั่วใส่คนที่อยากจะเจอเขา
All right.
โอเค ผมเข้าใจแล้วครับ
Looks like you got yourself that new assistant.
ดู เหมือนคุณจะอยากได้ผู้ช่วยคนใหม่แล้วนะ เดี๋ยวผมเคลียร์
But no happy endings.
ให้แต่ผมไม่เอาเรื่องการแทะ โลมนะครับ
I love you already.
โอ้ฉันรู้สึกชอบนายเขาแล้วสิ <laughs> โอเค ก็ไปที่ลอสซานโตสตะวันออกครับ รถใครไม่รู้เห็นว่าแรงดีสามารถหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ รถเราอยู่ตรงนู้นแต่ไม่เป็นไรครับ ขอยืมก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี contact ของโซโลมอนมาแล้วนะครับ แล้วก็ยามตรงนี้คงจะไม่เปิดประตูให้ผมอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันคงไม่ได้เป็นระบบอัตโนมัติครับ โอเค ไปกันต่อครับ ตรงนี้เนี่ยรถแรงมากนะครับ ต้องระวังให้ดีแต่ว่ามันไม่มีเรื่องของการชนเลยเลยพวกนี้แหละ ก็ขับได้สบายใจครับ โอเค แล้วก็รถนี้เหมือนว่าเราไม่ได้ขโมยครับ เราสามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะครับ ไม่มันไม่ได้ล็อกนะครับ มีกุญแจอยู่เรียบร้อยอ่าส่วนเรื่องนะครับของเหรียญทองเดี๋ยวผมค่อยอ่ะกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวค่อย
Hey, Solomon,
ไอ้นี่แล้วกันครับเฮ้
I'm just doing that thing.
โซโลมอนผมกำลังไปจัดการ เรื่องนั้นพอดีเลยดีดีดีพอดีฉันตื่น
Good, good. Now, I realized in my excitement I forgot some details.
เต้นไปหน่อยจนลืมบอกราย ละเอียดบางอย่างไปนะ
Yeah, it seemed obvious.
อ๋อ คงอย่างนั้นคุณ อยากจะให้ผมเก็บ
You want this Pelosi guy clipped.
ไอ้เพโลซี่สินะ
No, God, no.
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
Is that an option?
ห
No, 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 bad idea, bad idea.
รือจะเอาไว้ทางนี้ไม่ ไม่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 เอาไม่เอา
No clipping anyone.
ไม่ต้องเก็บใครทั้งนั้นแค่สอนมารยาทก็พอ
Just teach him some manners. He's also in my director's ear as well,
เขาพูดอะไร กับผู้กำกับฉันก็
if you'll believe it.
เห็นดีเห็นงามไปหมดนะเชื่อไหมล่ะเพราะงั้น
So teach this punk a lesson and bring the talent back to set.
ให้บทเรียนไอ้ทึมนั่นแล้วก็ พาไอ้คนเก่งกลับมาที่กอง
Ideally, in a more collaborative mood.
ในแบบที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
I'll see what I can do.
ผมดูว่าผมจะทำได้ บ้างพวกนั้น
They all gonna be at the club?
กับคนที่คลับหมดเลยเหรอ ครับ
Told it isn't a club so much as a rat pit.
บอกแล้วมันไม่ใช่คลับ มันเล็กอย่างกับรูหนูแอนทอนกับมิลตันน่าจะอยู่
Anton and Milton are supposed to be there, and Pelosi's on the way to pick them up.
ที่นั่นนะ และเพโล ซี่กำลังไปรับพวกนั้น พวกเขากำ
He's taking them to his lawyer to sign the contracts.
ลังพาทนายของเขาเนี่ยเพื่อไปเซ็น
So if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast.
สัญญา เพราะ งั้น เขาเห็นคนสุดโลเข้าไปเนี่ย
All right.
เขาจะรีบจัดการนาย ทันทีโอเคผมจะทำงี้แล้วกัน
I'll go in quiet.
แล้วเจอ กันที่กองนะครับบอส
See you on the set, boss.
โอเค ก็คือเราต้องลอบเร้นเข้าไป อย่าให้ถูกจับได้นะครับ ไม่งั้นมีปัญหาใหญ่แน่นะครับ โอเคแล้วก็เป้าหมายที่เราจะเอาเอาไปเอาตัวมานะครับมีสองคนคือผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนะครับ ที่ตอนแรกว่าจะเอามาเป็นบทพันรอง โอเค ก็เนื่องจากว่าทุนในการสร้างหนังเราไม่มีแล้วเราก็เราก็เลยไปจ้างผู้กำกับห่วยๆกับนักแสดงที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแถมการแสดงความสามารถเนี่ยห่วยมากๆครับ เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับโอเคใกล้ถึงแล้วตรงนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนมาให้จอดตรงนี้เป็นเลนฝั่งตรงข้ามมีรถบรรทุกจอดอยู่โอเคขอจอดนะครับ เรียบร้อยเป็นคัสซีนะครับตรงนี้ ในคัสซีเนี่ยมีฮอนะครับบินลงมาจอดที่ดาดฟ้าของตึกซึ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้นะครับ ฟืบ แล้วก็นักแสดงใส่เสื้อสีขาวครับไงสุภาพสตรีอ่า <laughs> ชอบที่นี่ไหมอย่างกับสวรรค์ของ อี ดี เอ็ม เลยพลุแชมเปญติดไฟ อกอึมอึมสาวๆเต้นโยกเพียบไปหมดเลยนั่นแหละเพโลซี่จัดให้ ตอนนี้ผมขอเวลาแป๊บเดียวนะครับแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมไปหยิบของข้างในก่อน เจียนี่ใกล้เสร็จเรื่องที่ขับแล้วเราจะได้ไปสักที นายดูแลคนพวกนี้ไว้ด้วยนะ อย่าให้ไกลตื่นละโอเคไหม ไปกันเถอะ โอเคครับ เราก็เป้าหมายของเราเมื่อกี้เนี่ยมีผู้กำกับที่เป็นตัวท้วมๆหน่อยนะครับ เราก็นักแสดง พระเอกละกัน ใส่ชุดสูทสีขาวนะครับ ตรงนี้เราย่องเข้าไปนะครับ มีศัตรูอยู่สองคนไม่ต้องจัดการครับ เราเข้าไปเงียบๆครับสำคัญเลยตรงนี้อย่าเตะโคมไฟเอออย่าเตะตัวไฟอ้าน้องเหมียว เอ้ยมีเสียงหรือเปล่าเนี่ยโอเค ตรงนี้นะครับอย่าเตะอะไรให้มันแบบเป็นที่สนใจนะครับเพราะพอเราขึ้นมาได้แล้วนะครับ เราจะเจอกับพวกของมันครับหนึ่งคนตรงนี้ค่อยๆย่องไปนะครับ เราก็เล็งข้างหลังให้ดีครับ หลังจากนั้นประทานบาทาให้ครับปึ๊บนะครับ เงื่อนไขนะครับในการได้เหรียญทองอันแรกคือเราต้องจัดการคนนะครับ หรือศัตรูเนี่ยให้แบบไม่รู้ตัวเนี่ยทั้งหมดสามคนครับ ตรงนี้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันรู้ตัวแน่ๆครับ แต่ว่าเราต้องจัดการมันโดยเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้ปืนนะครับ เราวิ่งเข้าไปหามาเลยมันจะออกมาจากประตูครับ โอเคเล็งแล้วซัดหน้ามันไปเลยครับ ก่อนที่มันจะโทรเรียกพวกนะครับ โอเคก็อย่างที่บอกไปครับว่าด้านซ้ายบนเนี่ยเขาบอกว่าจัดการพวกร็อกโคก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวนะครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่งคนครับ เราสามารถกิ้งกระโดดลงไปด้านล่างครับ อย่าให้มันรู้ตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นคนที่สองครับที่เราจะสามารถจัดการได้แล้วก็ได้เงื่อนไขของเหรียญทองครับ ก็คือจัดการไม่รู้ตัวสามคน คนนี้จะเป็นคนที่สองครับเล็งแล้วก็บับเรียบร้อยครับ คนที่สองครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการคนที่สามกันนะครับ เพื่อที่ให้ได้เงื่อนไขเหรียญทองนะครับ ก็ตรงนี้ช่องใช้เวลาทำภารกิจไม่เกินสิบนาที ผมเดาได้เลยว่าเกินแน่ๆครับ เพราะว่าถ้าไม่อยากเกินไม่ต้องดู cutscene นะครับครับศัตรูสามคนไม่รู้ตัวครับ ตอนนี้ไปแล้วสองครับ ขับฮอห้ามชนครับ เราก็ในขณะที่ขับฮอลงจอดเนี่ยห้ามกระแทก เดี๋ยวผมจะไปเน้นย้ำกันอีกทีนึง ตรงนี้จะมีศัตรูคนที่สามนะครับ เดินออกมาเราก็เดินตามหลังไปครับ เงียบๆนะครับ อย่าลืมว่าต้องย่องเท่านั้นนะครับ ไปแล้วก็ พยายามอย่าให้มันหันมาเห็นเราได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะยืนอยู่แป๊บนึงนะครับ เราก็ค่อยๆย่องไป เราก็ บับเหมือนเดิมครับ เป็นคนที่สามนะครับ เรียบร้อย ที่เหลือตรงนี้วิ่งได้ครับ เพราะว่าภารกิจที่ว่าย่องโดยที่ไม่ไปทำร้ายคนไม่ให้รู้ตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราขึ้นไปด้านบนมาถึงดาดฟ้าแล้วนะครับ
Gentlemen.
เออเดทิฟเนี่ยจบแล้วครับ สุภาพบุรุษ ตอนนี้เราจะกลับไปแล้ว โอเคเป็นใครเนี่ย เพโรนี่มาแล้ว ไอ้โง่นี่ใครวะเนี่ย นี่แก
Oh, turns out
กลายเป็นว่าพวกเขาพอใจกับข้อตกลงแล้วนะ
so they'll be going back
เพราะงั้นพวกเราจะกลับไปที่กองถ่ายกับฉัน เชื่อไอทีเวนี่พูดไหมล่ะ ไม่ต้องมาใหม่ๆเดี๋ยวฉันจัดการเองไอ้นี่ โอเคเราก็มาครับ ฉากบู๊นิดนึงภาพไม่ต้องควักปืนนะครับ ไม่ต้องควักปืน มือเนี่ยนะครับปาบอ๋อไอคนนี้ชื่อล็อกโก้เหรอเนี่ย ปึ๊บ เออ นี่เป็นไงล่ะ เจอของจริงเป็นไง แล้วก็ ไม่ต้องปราณีครับ เรียบร้อย เอาละไอ้ตุนหมึก
We're gonna make a new deal.
เราจะมาทำข้อตกลงกันใหม่นะ แกเลิกยุ่งคนของ
My people alone,
ฉัน
and I don't toss you off.
แล้วฉันจะไม่โยนแกลงจากดาดฟ้า ตกลงไหมล่ะ โอเคได้ครับได้ครับ โอเคครับผม ตามนั้นเลย ก็แค่นั้นแหละ
Let's get back to the lot.
เอาละถึงเวลากลับบ้านได้ โอเค แล้วก็ในฮอเนี่ยก็จะเป็นผู้กำกับกับนักแสดงของเรานะครับ
We are not going anywhere.
นี่พวกเราจะไปไหนกันเนี่ย ฟังนะ ถึงนายจะจัดการเจ้านั่นได้ แต่นายก็ทำอะไรคนที่มีความสามารถคนนี้ไม่ได้ พวกเราจะไม่ถ่ายต่อหากไม่ได้สัญญาใหม่ ทำอะไรพวกแกไม่ได้ก็หรอ งั้นคอยดูแล้วกัน นายจะกลายเป็นเด็กดีแน่นอน ฉันไม่รู้นะว่านายอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นใคร คิดว่าตัวเองเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยในสตูดิโอยังไง ฉันไม่ใช่ security หรอก ฉันคือผู้ช่วยโซโลมอนต่างหากล่ะ โอ้ พูดเร็วมากครับ ปับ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 แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะต้องขับฮอแบบผาดโผน วิธีการง่ายๆ คือจริงๆแล้วอ่ะ มันง่ายมากคือเราแค่ขับลอดใต้ทางด่วน ขับลอดใต้สะพานหรืออะไรพวกนี้ให้มันในนี้นะครับ อ๋อฉันไม่รู้ว่าที่ทำอยู่มันจะเปลี่ยนความคิดของฉันยังไงนะ มันไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ฉันเลย โอเค แต่ว่าผมจะไม่ได้ อันนี้ครับ คือจะเห็นนะครับ มันมีสะพานมีช่องให้เราสามารถขับฮอเนี่ยลอดใต้ แต่ว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ข้างหน้าก็อันนี้คือจะง่ายสุดละสำหรับสะพาน สังเกตว่ามันจะเป็นสะพานที่มันเป็นท่อส่งน้ำนะครับ อ๋อ ตรงนี้เขาบอกว่ามันก็จะง่ายกว่าถ้า ตกลงในสิ่งที่ฉันต้องการ ช่วยด้วย โอเคเนี่ยเราแค่บินไปบินมานะครับ เงื่อนไขคือบินขึ้นบินลงนะครับ หรือว่าบินเฉียดสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้จบภารกิจได้ครับ อ๋อฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าเป็นสัญญาที่ว่าจะให้ยาตัวแรงกับฉัน เออเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรวะ เออเหมือนประมาณว่านายอยากจะพิจารณาเรื่องนี้มาอีกครั้งใช่ไหม มาเลย โอเค เมื่อกี้บทสนทนาผมน่าจะไม่ทันครับ แต่แต่ว่าตอนเนี้ยมันมันน่าจะโอเคแล้ว มันน่าจะเหมือนกับกลัวแล้วนะครับ อันนี้ผมจะบินลงเฉียดที่พื้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาครับ คือต้องขับรถด้วยความเร็วสูง เฮ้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  ยอมหรือยังรอมอ๋อครับ มา ฟังนะพอแล้วพอแล้ว โอเคโอเค ฉันจะถ่ายหนังห่วยๆเพื่อเงินห่วยๆนั่นก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างที่นายต้องการหยุดเถอะ โอเค เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ตอนนี้ก็แค่กลับไปทำงานได้แล้ว โอเคครับ แล้วก็กลับไปที่สตูดิโอครับ อาจจะมึนๆหัวสักนิดนึงนะครับ พอดีว่าผมขี้เกียจเสี่ยงในเรื่องของการบินลอดใต้สะพาน เพราะว่าเงื่อนไขของเหรียญทองเนี่ย โอเค อันนี้ไมเคิลน่าจะบอกเขาว่า เออเฮ้มินตันนายน่าจะควรไปขอโทษคุณริชาร์ดนะ แล้วฉันจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ล่ะ ไม่ล่ะ เขาควรมาขอโทษฉันมากกว่า มันจะเป็นความจริงที่โหดร้ายนะ แต่ว่านายไม่ได้เก่งขนาดนั้นออกจากหวยด้วยซ้ำ นายแค่โชคดีที่ได้งานเท่านั้น นี่นายล้อเล่นใช่ไหม ฉันน่ะคือศิลปินนะเว้ย ฉันบอกให้นายไปขอโทษ เมื่อนายเจอโซโลมอน นายต้องพูดว่าขอโทษกับเรื่องที่เข้าใจผิด และนายต้องซาบซึ้งโอกาสที่นายได้รับ โอเค ตอนนี้ ฉันจะจอดเจ้านี่ได้ที่ไหนเนี่ย ตอนที่เดวินเวสตันมาที่สตูดิโอเขาบอกให้เอาน้ำออกจากแท้งให้หมด โอเค งั้นเราก็ทำแบบเดียวกันละกัน นะตรงนั้นเลยจอดเลยโอเคก็จะเป็น น่าจะเป็นแท้งน้ำครับผมตอนแรกนึกว่าน่าจะเป็นสระน้ำแต่ว่ามันน่ามันน่าจะเป็นแท้งน้ำแหละแล้วก็เอา น้ำออกให้หมดนะครับตรงนี้นะครับจอดเบาๆนะครับค่อยๆลงครับแบบปราณีนะครับโอเคหลังจากนั้นวิ่งไปหาโซโลมอนเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องรอไอ้พวกผู้กำกับหรือว่านักแสดงก็ได้ครับเราวิ่ง ไปหาโซโลมอนเลยมันจะ
I know Solomon is anxious to see you.
ตัดเป็น cutscene ทันทีนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ โอเค
What a wonderful
ช่างเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้
Anton, my boy.
แอนทอนไอ้หนู
You're an artist, I know that.
นายไม่ยอด ศิลปินฉันว่าแล้ว
And this story is the best kind of art.
และเรื่องนี้เป็นสุดยอดงานศิลปะบทห่วยๆเพราะซ้ำซาก
A simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic.
ที่นายจะ
Get a grip.
ทำให้ นายหลงไหลรักนายนะโอ้ห่วยจริงๆเอาล่ะโซโลมอน
I love you. Solomon, Milton here has a little something he wants to say.
มิลตันเขามีบางอย่างจะบอกกับคุณน่ะ
Say it.
พูดเลยเออ
I, I just, just want to say that
ผม ผมแค่อยากจะบอกว่า
I'm sorry for any
ผมขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดนะ ครับ
misunderstanding, sir. And I,
แล้วผม
I appreciate
อืมซาบซึ้งผมซาบซึ้ง
all the opportunities that, that, that you've given me.
สำหรับ ทุกโอกาสที่ที่ที่คุณมอบผมนะครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Of course, of course. What can I say?
ไมเคิล
You're a natural.
ฉันจะพูดไงดีล่ะนายนี่ เยี่ยมไปเลยนะฉันรัก
I love
นาย
Too kind. No, no, I mean it.
ชมกันไปนะ ครับไม่ไม่ไม่ฉัน พูดจริง
I don't mean to presume.
ไม่ได้เลงเล้าหรอก นะแต่จะเป็นไรไหมถ้าฉันจะบอกนาย
Would it be okay if I gave you a shot?
ว่า
This shoot seems cursed for some reason or another.
หนังเรื่อง นี้เหมือนไม่มีคำสาปอะไรบางอย่าง
I need
ฉันอยากให้นายมาเป็นผู้อำนวยการสร้าง
an associate producer.
โอ้
I'd love that.
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
We'll talk soon. I gotta go.
เอาไว้คุยกันที่หลังนะเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนละ
Hell yeah.
โอ้สุดยอด เยี่ยมโอ้ yes yes
Hell yeah.
เรียบร้อยครับ ภารกิจสำเร็จนะครับคุณริชาร์ดนะครับเวลาเราทำภารกิจนะครับเน้นย้ำกันนิดนึงสิบนาทีครับผมเกินแน่นอนครับ ฆ่าคนไม่รู้ตัวขับสามคนเรียบร้อยครับขับฮอห้ามชนเรียบร้อยครับแล้วก็สุดยอดทัดดาวนี้ก็คือในขณะที่เอาฮอลงจอดไม่กระแทกนั่นเองนะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวใน อี พี หน้าเราไปดูการทำภารกิจของสองคนนี้กันต่อครับอ่ะยังไม่จบนี่ นะ
Hey, Mister Madrazo.
มาร์ตินโทรมาครับเฮ้คุณมาร์ติ
How's that rebuild going?
นเบรโซ
Good. I need to see you.
สร้างบ้านเป็นไงบ้างครับ เยี่ยมฉันอยากเจอ
Come to La Puerta Blanca, my ranch off Senora Road,
นายหน่อยนะ มาที่ ลาโฟต้าบรังคา
and bring Mister Clinton.
มาหาฉันหน่อยแล้วก็ เอามิสเตอร์คิงกรันมาด้วยนะ
Hey, look, Franklin?
เอาแฟรงกี้เหรอครับพอดีผมไม่ค่อยรู้จักเจ้าหนูนั่น
I hardly know the kid. I don't want him caught up in this.
เลย เอ่อ
You'll need another pair of hands.
ผมไม่อยากให้เขายุ่งเรื่องนี้นะครับแต่ช้าแต่นายเนี่ยต้องการมืออีก
All right, there's another guy.
มือนึงนะในการทำงานโอเคก็ได้ครับผมมีเพื่อนอีกคนนึงคือ
Trevor Phillips. Me and him are partners. Okay.
เทเวอร์ครับเดี๋ยวผมจะพาไปด้วยแล้ว
I'll have my people messenger him.
กัน โอเคงั้นเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งข้อความไปหาเขาเองก็แล้วกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยว อี พี หน้าภารกิจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ